จะดีกว่าไหมคะ ถ้าลูกค้าของคุณรู้จักคุณได้ภายใน ห้า นาที เพราะว่า sales page ค่ะ มันสามารถที่จะอธิบายตัวตนของคุณ หรือแผนประกันได้กระชับและเข้าใจได้ง่ายๆค่ะ sales page หรือเว็บไซต์หน้าเดียวเป็นที่นิยมมากนะคะในการทำออนไลน์ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายตอบโจทย์ แล้วก็สามารถที่จะทักซื้อได้เลยทันที คุณสามารถทำการตลาดด้วย Google ให้ติดหน้าแรก หรือจะยิง ad ใน Facebook และเข้ามาคลิกใน sales page ของคุณก็ได้นะคะ หรืออยากจะใส่ในเมนูหน้าแรกใน ไลน์ โอ เอ ก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเข้าใจผลิตภัณฑ์หรือรู้จักคุณได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ยุคนี้นะคะ คนชอบความไวค่ะ และตอนนี้นะคะปลาเล็กนะคะที่วิ่งเร็วที่สุดก็จะสามารถที่จะชนะปลาใหญ่ได้ค่ะ ตอนนี้คุณอยากที่จะมี sales page เป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะคะครูพีโอนี่ยินดีที่จะให้คำปรึกษาวางแผนการเขียนสคริปต์และการทำ sales page นะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณปิดยอดขายประกันออนไลน์ได้ง่ายๆ ถ้าสนใจนะคะก็ทักมาหาโค้ชพีโอนี่ได้เลย